สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษในช่วงครึ่งปีหลังมิถุนาถึงธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดู Energy นะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ขอทราบ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษด้านความรักความสัมพันธ์ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นั่นก็คือ Knight of Cups Page of Wands และ Ace of Swords นะคะ เป็น Energy ของ การ เริ่มต้นนะคะ หรือว่าการตัดสินใจนะคะ ในการที่จะ มีการ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ให้มันดีขึ้นนะ หรือว่ามี passion มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างจะรอบคอบพอสมควรนะคะ เพราะว่าในสถานการณ์เนี่ยมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เราต้องมาพิจารณานะคะ หรือว่ามาต้องการการตัดสินใจให้เด็ดขาดรอบคอบไปนั่นเอง นี่เรารู้เรื่องเอ่อ energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ ขอทราบ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวเมษจะเป็นอย่างไร Two of Swords Ace of Swords Ace of Swords เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles ในส่วนของเขานี่ก็ต้องการการตัดสินใจในเรื่องราวของความรักเช่นกันนะคะ มีเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดลงไปนะ ต่างคนต่างต้องการการตัดสินใจนะคะ มันมีในเรื่องของเอ่อ choice หรือว่าทางเลือกที่จะต้องมาให้ให้ตัดสินใจนะคะ อาจจะต้องมีการข้อตกลงกันด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับ เขาก็ยัง ต้องการที่จะ หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ หรือว่าการที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ในชีวิต อยู่ต่อไปนะคะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ สถานการณ์เนี่ย main ของสถานการณ์อยู่ที่ Death นะคะ ในเรื่องของไพ่ Death เนี่ยบางทีมันเออเป็น สถานการณ์ที่ต้องการการ transform นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือของตัวบุคคลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับ อาจจะต้องมีการจบลงนะคะของ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ไม่ดี หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ อยู่กับเอ่อเรื่องของ การที่มีคนมากกว่าคนสองคนนะคะ แล้วก็ทำให้อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกเหน็บหนาวอ้างว้างนะคะ เหมือนอยู่ตัวคนเดียว หรือว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการการที่จะปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ เช่นอาจจะต้องการการจบลงนะคะ เพื่อให้มันทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่มีเจ้าของเนี่ยมีทีท่าว่าชาวเมษเองอยากที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ให้จบนะคะให้จบสิ้นเด็ดขาดลงไปแล้วก็อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะเป็น The Hangman นั่นเองนะ ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นกรณีของที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาจากในเรื่องของพฤติกรรมบางอย่างนะคะพฤติกรรมบางอย่างที่ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันนะคะเช่นพฤติกรรมของ การเอาแต่ใจนะคะหรือพฤติกรรมการที่พูดจากันไม่ค่อยเข้าหูพูดพูดกันไปอีกอย่างนึงเข้าใจกันไปอีกอย่างนึงหรือว่า มีคนที่คอยตามง้อในความสัมพันธ์อีกคนนึงก็ดูไม่สนใจหรือดูเย็นชานะคะหรือว่าทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเศร้าต้องเหงาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะมีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยพฤติกรรมเหล่านี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะให้มันจบลงไปนะคะแล้วก็ ดูเหมือนว่าในตัวคุณเองนะคะหลังที่มันคือมันจะต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนนะคะกระบวนการของการจบ อาจจะมีการหยุดพักเบรกความสัมพันธ์นะหรือว่าเลิกคุยกันไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะต้องหันกลับมาต่างดูแลนะคะเอ่อ move on ในตัวเอง แล้วก็เอ่อกลับมาดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะอัน <coughs> หันกลับมาเยียวยานะคะฮิลตัวเองด้วยไพ่ The Star นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกันต้องมีการมีระยะห่างจากกันอยู่นะคะต้องแยกจากกันหรือว่าหันหลัง หันหน้ากันไปคนละทิศละทางแบบนี้นะคะอีกคนนึงก็โอเคอาจจะยังเฝ้าดูอยู่นะคะด้วยความรักนะคะด้วยเอ่ออยู่บนสถานการณ์ที่มันดูไม่ค่อยมั่นคงหรอกนะคะแต่ก็ยังมีความรักอยู่อีกคนนึงก็ดูออกจะเด็ดเดี่ยวมากๆที่ว่า อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ให้ได้นะคะถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็พร้อมที่จะตัดออกไปนะคะก็เลยอาจจะทำให้เกิดการ เงียบเฉยใส่กันได้นะคะเป็น The Hangman ก็เหมือนอยู่ในพื้นที่ของใครของมันนะคะอาจจะเฝ้าส่องมองดูกันได้แต่ว่าอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนักนะคะมันก็ดูดูน่าอึดอัดเหมือนกันแหละในสถานการณ์ตรงนี้แต่ก็เหมือนกับต้องทำใจว่าต้อง ยอมให้มันเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อว่าอะไรมันจะได้ดีขึ้นหรือว่า เพื่อที่จะคิดได้ว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ คุณอยู่ใน Energy ของ The Empress นะคะสำหรับชาวเมษก็ คือเหมือนกับ ต้องการที่จะกลับมายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะนะคะแล้วก็ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินที่ที่ที่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีการการประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตนเองแล้วนะคะการ transform ตัวเองขึ้นมานะคะจาก อาจจะทีแรกเราอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงในใจมากนักนะคะ หรือว่าอาจจะมีความอ่อนแอแต่ตอนนี้นะคะ ในครึ่งปีหลังนี้คุณจะเข้มแข็งขึ้นมากนะคะ คุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วก็ no สน no care นะคะ ใครจะอยู่ใครจะไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะแบบว่า โอเค ฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผลลัพธ์ที่แบบว่า ถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์เก่าลงไปที่ที่ที่แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ที่เป็นลักษณะของ soul connection นะคะ เป็นเนื้อคู่ เป็นการที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นเป็นคู่ที่แบบมีความสุขนะคะ ด้วยไพ่สี่ไม้นะ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันในเรื่องของการที่จะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็นิสัยส่วนตัวบางอย่างเพื่อที่จะให้เข้ากันได้นะคะ คุณจะสามารถที่จะทำตรงนี้ผ่านนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขหรือใช้เวลาร่วมกันได้นั่นเอง ในขณะที่ห้าเหรียญเนี่ยนะคะ มันตกอยู่ใน ตำแหน่งของความวิตกกังวลภายในใจของคุณนะคะ คุณอาจจะกลัวว่า สถานการณ์แบบเดิมจะกลับมาอีก คุณกลัวในเรื่องของความ ความเศร้าความเดียวดายนะคะ แล้วก็ ความอาลัยอาวรณ์หรือการที่เราจะต้องวิ่งตามใครอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความอ้างว้าง คุณจะกลัวและวิตกกังวลกับตรงนี้นะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาก็คือ The Hierophant นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวอะไรตรงนี้ เพราะทุกอย่างจะถูกกลับมาให้เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เป็นอะไรที่ถูกต้อง เป็นอะไรที่อยู่ใน ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ดีนะคะ บางคนอาจจะเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะมีคอมมิตเมนต์แต่งงานกันในในช่วงระยะเวลาต่อไปนะคะ หรือว่าการที่ คุณจะได้เป็น energy ของการที่มีการแต่งงาน การได้มีบุตรนะคะ การได้มีลูกอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับได้การ ได้ reunion ด้วยนะคะ การกลับมาคืนดีของคู่ที่เหมาะสม คู่ที่แบบว่าพรหมลิขิตให้ให้มาเจอกันอย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการวางแผนถึงอนาคตอันไกลๆด้วยกัน แล้วก็ตั้งอยู่นะคะ บนพื้นฐานของเอ่อความถูกต้องแล้วก็ความดีงามนั่นเองนะคะ มีหลายคนก็อาจจะ ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ พฤติกรรมตัวเองมากขึ้น อาจจะไปสนใจใส่ใจในเรื่องของการศึกษาเรื่องของธรรมะนะคะ เรื่องของอะไรล่ะ หลักทางศาสนาของแต่ละคนไปนะคะ ก็ทำให้แบบเหมือนในที่สุดเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถ เปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วก็มาสู่ ความสุข แล้วก็จะนำไปสู่ความยั่งยืนของเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร หรือให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างนั่นเองนะคะ Goddess of Earth นะคะ ต้องอาศัยความหนักแน่นนิดนึงนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของ sudden separation ได้นะคะ กับ death เนี่ยนะคะ ก็หมายถึงบางทีมันเป็นการจบลงอย่างกระทันหัน หรือว่าการต้องพักเบรกนะคะ หยุดติดต่อกันไปอย่างกระทันหันได้เหมือนกันด้วยเหตุที่ได้บอกไว้ ถึงเหตุผลนั่นเองนะคะ แล้วก็ Goddess of Thunder เนี่ยค่ะ ก็คืออะไรที่มันเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยได้ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ อย่างจู่ๆก็แบบเออต้องต้องต้องมีช่วงของการพักเบรกจบ เลิกลากันไปอะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะดูว่า ลัคนาราศีที่อาจจะมีอิทธิพลนะคะค่อนข้างมากนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ชาวพฤษภนั่นเองนะคะ ที่จะมีอิทธิพลค่อนข้างมากกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มี พิจิกนะคะ กุม ชาวธาตุ ลมนะคะ กุมตุล มิถุนนะคะ แล้วก็อะไรได้อีก ที่เกี่ยวข้อง อ่ารองลงมาก็จะเป็น ไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูและสุดท้ายก็คือ น้ำมีนกรกฎพิจิกนั่นเอง โอเคนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งปีหลังของชาวเมษนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ Subscribe และ share ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่แอดไลน์ด้านล่างนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ